ค่ะ
พวกเราที่ปรึกษาการขายมิตซูบิชิปราณบุรีนะครับ เซลหมีนะครับ
ค่ะ เซลพัทค่ะ
ครับผมวันนี้เราสองคนนะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆมารู้จักกับรถน้องใหม่ของเราโฉมใหม่ คือ New Mitsubishi Attrage Special Edition นะครับผม ตัวนี้ต่างจากตัวเดิมยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
Pray for better days.
นะครับ มีกระจกมองข้างสีดำหลังคาสีดำนะครับ ตัวนี้จะออกเป็นสีทูโทน มีอยู่แค่สองสี สีแดงดำกับสีขาวดำนะครับ ส่วนภายในของน้องคันนี้จะเป็นสีทูโทนเหมือนกันนะครับ จะเป็นเบาะผ้าสีดำแดงนะครับ มาพร้อมกับออปชั่นเต็มคันเหมือนเดิมนะครับ ระบบความปลอดภัยครบสำหรับรุ่นมิราจมีนะครับผม จะมีสามสี
ค่ะ
มิราจจะมีสีดำแดงนะครับ สีเหลืองดำแล้วก็สีขาวดำ นะครับ อ่า เดี๋ยว เราไป ชมโปรโมชั่น แล้วเดี๋ยวเราไปดู
ตอนนี้นะคะในส่วนของโปรโมชั่นนะคะในส่วนของตัวแอททราจนะคะ ตอนนี้ของเราเนี่ยจะเริ่มต้นดอกเบี้ยที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ นาน สี่ ปีเลยนะคะ หรือดาวน์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ ในส่วนของตัว โปรข้าราชการนะคะ รับส่วนลดพิเศษเพิ่มนะคะ ลูกค้าเก่าค่ะ ลูกค้าเก่าที่ใช้รถมิตซูนะคะ เพียงแสดงเอกสารห้าเล่มมาค่ะ รับส่วนลดฟรีเลยทุกรุ่นนะคะ ได้เลยค่ะ ค่ะ มิตซูช่วยผ่อนค่ะ ตรงนี้มิตซูของเราเนี่ยช่วยผ่อนให้ สิบ เดือนเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเซลล์เราได้เลยนะคะ ค่ะ เราสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีดาวน์ของเราเนี่ยมาพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคันค่ะ หรือลูกค้าประวัติดีนะคะ ลูกค้าดีเลย เราสามารถขับฟรีได้ เก้าสิบ วันด้วยค่ะ ลองคุยกันดูได้นะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราไปชมตัวรถ ของน้องกันเลยนะครับ
โอเคค่ะ